คือธนาคารเนี่ยเรา เริ่มต้นมาจากหน่วยปราบปราม ประมงทะเล แล้วก็ เขาให้รวมตัวเป็นสมาชิกชาวประมงโดยตรงเลย ก็เอาปูไข่ดำ ตั้งเป็นกลุ่มมาแล้วก็มาเพาะพันธุ์แล้วก็เป็นลูกปูแล้วก็ปล่อยคืนสู่ทะเลอย่างเดียว จุดประสงค์คือว่าต้องคืนสู่ธรรมชาติ ให้ทะเลไทยมีปูอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาได้
คือมันเป็นชีวิตประจำวันที่ต้องทำครับ
ชีวิตเรา งานนะ
แต่ว่ามันทะเลมันไม่มีอะไรครับมันก็ทำงานพักหนึ่งช่วงเช้า ออกตี 5เข้า10 โมง 11 โมงทำอย่างนี้ทุกวันครับ แต่ตัวเมียเราก็ปล่อย เนี่ยอย่างตัวเล็ก นี่ครับตัวเล็ก ตัวเมีย ปล่อยคือสู่ทะเล
ปล่อยเลย
ครับผมปล่อยเลย เนี่ย
คือถ้าเป็นตัวเมีย
ตัวเมียตัวเล็กเราปล่อยเลย
แล้วตัวเมียตัวใหญ่ไม่ไข่ก็ขายได้
ครับผม
ถ้าตัวเมียไข่ก็เข้าธนาคาร
ครับตัวเมียไข่เราก็ อย่างเงี้ยเราก็เข้าธนาคารเดี๋ยวเราจะมัดและแยกไว้ต่างหาก พอถึงฝั่งเราก็เอาไปให้ที่ธนาคาร เนี่ยอย่างเงี้ย ปลดเราอย่าปลดให้เขาช้ำมากก็ค่อยๆปลด นะ เพราะว่าปูไข่นอกมันจะปลดยากหน่อยเพราะเรากลัวไข่ช้ำ
อันนี้ต้องไปแบบถนอมถนอมนะครับ
<laughs> ได้ครับต้องถนอมต้องแยกเลี้ยงอ่ะต้องแยกเลี้ยงไป
ถ้าเป็นสมัยก่อนเราไม่ได้สนใจตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าเป็นสมัยก่อนคือไม่มีธนาคารปูเราก็ไปเลยขายเลย
ขายเดียวเลย
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว2 ปีหลังนี่ เรามาทำธนาคารปูแล้วเรารู้ว่ามันได้ผลจริงไงเราก็เลยต้อง เนี่ยปลดก็ต้องถนอมเขาหน่อยปูไข่ ก็ทำอย่างเงี้ยทุกวันนะครับเจอไข่ดำแล้วก็เอาไปที่ธนาคารก็ทำมา2 ปี ก็ต้องทำอย่างเงี้ยครับเนี่ยถนอมหน่อย เพื่อไม่ให้ไข่ช้ำ
แก่ยากเหมือนกันนะปูเนี่ยนะ
โอ้ยากครับยิ่งไข่นอกกระดองอย่างเงี้ยยิ่งยากเลยพี่
ก็กลัวไข่มันจะหลุดนะ
กลัวไข่มันจะหลุดไง
อันนี้เราก็ต้องไม่ให้อวนเราขาดด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่แต่
จะมีบ้างขาด
มันมีบ้างครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆอ่ะมันทนไม่ไหวมันก็ต้อง อย่างถ้าปลดไปเรากลัวกล้ามหักเราก็ ต้องยอมต้องฉีกอวนเนี่ยอย่างเงี้ยครับ
โชว์ไข่หน่อยโชว์ไข่
เนี่ยครับปลดเสร็จแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราก็จะแยกเลี้ยง แม่ปูอีกหนึ่งตัวครับผม
อ๋อ
ตอนนี้ไข่ดำน่าจะถึงกลุ่มอยู่ นะครับตัวนี้เดี๋ยวเข้ากลุ่ม
ครับ
โอเคครับคู่ใหม่ครับ
อืม เกาะคู่มันคือยังไงอะครับเนี่ย
คือตรงนี้กับตัวผู้เขาจะผสมพันธุ์กันนะครับเกาะขึ้นมา
อ๋อ
เนี่ยรุ่นนี้เดี๋ยวเราต้องปล่อยนะครับเนี่ยรุ่นนี้
อืม
เราต้องปล่อยลงสู่ทะเลกลับไป
ตัวเมียจะตัวเล็กใช่ไหมฮะ
ครับผมตัวเล็กเราไม่จับไม่กิน
โอเคครับ
นี่ครับรณรงค์ครับ
ครับผม
โอเค
โอเคโอเค
อันนี้คือปูเกาะคู่ครับ
เนี่ย
ตัวเล็กเราก็ปล่อย
จะมีตัวเมีย
อ๋อ
ตัวเมียเกาะตูดมา นี่ครับ
อ๋ออันนี้
ที่เราต้องการคือปูไข่ดำ
ได้อะไรมาครับวันนี้
ปูไข่ดำอันนี้เราเข้ากลุ่ม
ไข่ดำ
<laughs> เข้ากลุ่มฮะ
ปูไข่ดำขอถ่ายใกล้ๆหน่อยครับอ๋อ
ครับผม ไข่ดำ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไข่นอกกระดองฮะจะเป็นไข่นอกกระดองสีดำนี่ฮะ
อะไรเงี้ย อืมอันนี้คือ
อันนี้เราจะไปเพาะที่กลุ่มเพื่อปล่อยลูกลงสู่ทะเล เจอแม่ปูไข่ดำอีกตัวนะครับ
โอ้ยวันนี้เจอสองตัวเลย
สองตัวแล้วห่อนี้เดี๋ยวเราจะเอาเข้ากลุ่ม
มาดูใกล้ๆหน่อยครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เป็นอย่างนี้นะ
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาเข้ากลุ่มบริจาคกลุ่ม เพื่อเพาะ
อันนี้ถือว่าใกล้ใกล้เต็มทีใช่ไหมฮะ
อ๋อเต็มทีแล้วครับเนี่ย
อันนี้ก็ปูอ๋อนั่นปู
อันนี้ปูไข่นอก
ดู
นี้ไข่นอกบริจาคกลุ่ม
ครับผม
CSR บริษัทนะแล้วก็นี่ปูไข่เอาบริจาค
แต่ไฟ
อันนี้บริจาคแม่ปู4ตัวครับผม
ครับ
เราก็จะมาแยกถัง นะฮะ เป็นถังละตัว2ตัวแล้วแต่ปริมาณ
ปกติจะถังละตัวเนาะ
ครับปกติจะถังละตัวถ้าเกิดน้อยๆ
ตอนนี้ก็บริจาคอ่ะ
ครับ
วันนี้หาปูได้เยอะไหมครับ
ไม่วันนี้ไม่ค่อยดีฮะถ้าเป็นหน้านี้ก็จะเป็นปูแบบไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ยังพอเก็บไป
แต่ถ้าเทียบกับช่วงนี้ปกติแต่ก่อนนี้มันก็ไม่น่าจะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเดียว
ไม่มีเลยครับ
ตอนนี้มันยังมี
ไม่มี
ถ้าเมื่อก่อนคือไม่มีเลย
ครับผม เนี่ยฮะตำหลักไม่มีแล้วแต่วันนี้ก็ยังพอได้
อืมได้
มา
อืม มีปูมีปลา
แต่ก็ ครับผมติด เราก็ขายปูใบมั่งปูม้ามั่งหอยมั่งอะไรมั่งรวมๆกันไปครับ
แต่ถ้าเอาไปปล่อยเป็นตัว มันไม่ได้ผลนะครับคือไปเป็นตัวเนี่ยคือปล่อยไปแล้วเขายังไม่สลัดไข่อาจจะไปติดอ้วนไข่ก็ได้แต่ที่เรามาทำนี่สลัดไข่เป็นตัวในวัยอ่อนแล้ว เราถึงจะปล่อยคืนสู่ทะเลธรรมชาติต่อไป ชาวประมงออกมาเราก็มา ใส่ถังแล้วตีออก เราถึงเวลาไม่เกิน15 ชั่วโมงที่เลี้ยงในถังเนี่ยนะ ก็จะ เอาขา ข้างละ3ข้างเคลียร์ไข่ออกมาเป็นตัววัยอ่อนพอถึงเวลาออกมาแล้วเราก็เช้าก็มาดูปล่อยถ้าเขาออกแล้วเราก็ปล่อย ลงคืนสู่ธรรมชาติต่อไปเลย ปีนี้ผม รวมไว้คร่าวๆประมาณ 4,000 แม่นะ 4,000 ตัวปี 66 เนี่ยที่ได้มาตอนขณะนี้แต่เรายังทำอยู่มากน้อยเราก็ทำตลอดทุกวัน ตอนนี้มันปลายฤดูกาลแล้วแต่จะเริ่มอีกทีก็ประมาณกุมภา เมษาพฤษภามิถุนาแล้วแต่ที่จะเยอะจะหนาก็คือมันจะเกี่ยวกับธรรมชาติด้วยคือน้ำจืดฝนปีไหนฝนตกเยอะ ปูในต้นน้ำเนี่ยมันก็จะน้อยปูไข่มันก็จะน้อยลงไป
ถ้าเป็นตังก็พันบาทก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะตามหลักก็ถ้าสาววันเดียวพอถึงหน้ามันอ่ะมันก็ได้อยู่ 2,000 บาท
ถ้าฤดูกาลปูจริงๆ 2-3 พันอันนี้เหลือ1,000
3,000ใช่ถ้าฤดูกาล 1,000แต่มันก็ 2-3 วันสาวทีอย่างเงี้ยมันก็เป็น ช่วง
ทั้งประธานกลุ่มทุกกลุ่มยันถึงบางสะเลช่องแสมสารเนี่ยเขาบอกว่าปีนี้ปูเยอะมาก แล้วก็ทางชาวประมงที่เขาไปจับปูอ่ะ เขาก็ดีใจอ่ะปีนี้ปูมันเยอะว่ายังได้หากินกันเพราะว่า อาชีพเรือเล็กเนี่ยเหลือแต่ปูอย่างเดียวที่จะหากินได้แมงกะพรุนก็น้อยแล้วยังดียังได้ปูม้าหมายก็ต้องจอดกันแล้วทุกที6 เดือนจอดกันแล้ว ฝนมาเนี่ยจอดแล้ว6 เดือนไม่รอด
คนเดียวมันยากกว่านะเนี่ย
คู่กับสีต่างกันอยู่แล้ว
แล้วก็14 คนตอนนี้ก็เพิ่มมาเรื่อยตอนนี้มันเป็นที่เอาแม่ปูเข้ามาในกลุ่มเนี่ยประมาณ25 คนแล้วเฉลี่ยแล้วถึงเวลาฤดูกาลวันหนึ่งบางที50-60 ตัว60-70 ตัวเหมือนกัน รายได้ส่วนหนึ่งที่ขายแม่ปูที
ที่จอดไข่
่จ่ายค่าไฟแล้วแล้วเหลือ
ปูเขาเขี่ยไข่
ใช่เขี่ยไข่แล้ว
แล้วปูที่เหลือตรงนี้เอาแล้วก็
เราก็เอาเก็บไปแล้วก็สมาชิกในกลุ่มเนี่ย เอาไปขายหรือใครจะเข้ามาซื้อเนี่ยแต่ตัวเล็กไม่ขายนะเราปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปเราก็ขายเฉพาะตัวที่บริโภคได้แล้วก็ขายไปแล้วก็เราก็เก็บเงินนั้นไว้สะสมไว้สะสมพอเงินเราอยากจะซื้อเราก็เรียก สมาชิกคณะกรรมการมาเราจะเอาอะไรแจกเขาคืนคนที่ คืนของที่เอาคนที่เอาแม่ปูมาให้ เราก็คืนเข้าไปด้วยข้าวสาร น้ำมันเครื่อง หรือคราวนี้ที่ คณะกรรมการในกลุ่มนี้คิดไว้ว่าจะซื้อน้ำมันโซล่าแจกเข้าไป แต่เราต้องดูจำนวนเงินที่เขามาบริจาคด้วยเราก็คืนให้เขาหมด คือเราต้องฝากฝันกำลังใจให้กับชาวประมง ว่าที่เขาไปหากินเรือเล็กเรือเฉพาะเรือประมงพื้นบ้านมันก็คือว่าเรือเล็ก คนไหนมีกำลังมากก็มาเยอะหน่อยก็คือเราต้องอารมณ์อร่วยซึ่งกันและกันแล้วเราจะไม่ บาดหมางทะเลาะกัน